นี่สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะ หลังจากที่เราซื้อของแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อชานมไข่มุกกัน ใครเคยกินแบรนด์นี้บ้างดาคาชินะคะเป็นเราคิดว่ามันเป็นชานมไข่มุกที่แบบว่าอร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาเนี่ยคือมันจะเป็น ไข่มุกเขาก็จะ นิ่มๆหวานๆนะคะ แล้วก็ รสชาติเขาก็จะเข้มข้นนะคะ ราคามันก็จะ มันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่อะค่ะ แต่เราชอบ สั่งไซส์ใหญ่แล้วก็ มันอร่อยอะแต่ก่อนนะคะ ถ้าจะกินก็ต้องไปซื้อที่ สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ แต่ตอนนี้มันมาเปิดสาขาอยู่แถวแถวบ้านเราเราก็ <laughs> หิวเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นเลยนะคะ ไปซื้อกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปซื้อชานมไข่มุกกัน นี่ชานมไข่มุก ไปดูเมนูกันดีกว่า เอาชานมไข่มุก brown sugar แก้วใหญ่ค่ะ
ลูกค้าสนใจเป็นโกโก้กับชาเขียวไหมคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่
ไม่เอา พี่จะเอาชานมไข่มุกเฉยๆ เอาสองแก้วนะคะ
ลูกค้ารับเป็นไซส์ L ไหมคะ
ไซส์ L ค่ะสองแก้วเลย
หวานปกตินะคะ
หวานปกติค่ะ อ่ะเขามีโปรโมชั่นอะไรเหรอ
จะเป็นชาเขียวอุจิมัทฉะพานาคอตต้ากับโกโก้พานาคอตต้าไซส์ M อะค่ะลดราคาเหลือ100
ไซส์ M
บาท
อ๋อ จากปกติเท่าไหร่คะ
จากปกติ120 บาท
อ๋อไม่พี่แมวพี่ถามเฉยๆ <laughs> ไม่สนใจพี่จะเอาชานมไข่มุก brown sugar สองแก้ว นี่เขามีอันนี้ชานมไข่มุก brown sugar ที่เราสั่งอร่อยมาก
ลูกค้ามีสมาชิกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ของลูกค้า150 บาท
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราก็สั่งชานม ไข่มุก brown sugar หวานปกติไปสองแก้วไซส์ L นะคะ
ได้เสร็จค่ะ
น้องเขากำลังทำอยู่
รอรับสินค้าด้านขวานะคะ
150 บาท เป็นรอรับสินค้าด้านขวา กินชานมชานมชานม เขาให้มันเรามารอรับสินค้าด้านขวาเพราะว่ามีคนมาสั่งเขาจะไปสั่งทางนู้น ชานมชานมชานมชา ตอนนี้ กำลังเขย่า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  ค่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งแก้ว อันนั้นก็เป็นวิธีเขย่าเขย่าเขย่าของเขานะคะเขาจะมีเครื่องเขย่าเขย่าเขย่า แก้วนี้เจาะเจาะให้แก้วหนึ่งค่ะ
ใส่ถุงได้ไหมคะ
ใส่ค่ะแต่เจาะให้แก้วหนึ่งเลย นี่มาแล้ว โอ้โห แก้วใหญ่มาก โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ ได้มาแล้วนะคะ แก้วใหญ่ไหม ใหญ่มาก เห็นหมดแก้วนี้ก็ อิ่มอะไม่ต้องกินข้าวอะ ไข่มุกเขาอร่อยมากเลยอะ เรามากินกันดีกว่า อันนี้เราก็ได้ชานมไข่มุก ดาคาชิมาแล้วนะคะ ดาคาชิค่ะ เขาเรียกว่าดาคาชิ ไข่มุกมันแบบว่า ละลายในปากเลยนะคะเนี่ย จะกินหมดแก้วนี้เปล่า เคี้ยวนุ่มหนับอะแล้วมันก็อร่อยด้วยอะ แต่บ้านนี้มันจะ ไม่ค่อยมีอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันทำไมอะ แต่ว่า มันอร่อยนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ราคามันแรงไปหรอ มันจะมีแต่แบบว่า อยู่ในห้างอะไม่ค่อย ออกมาข้างนอกอะก็จะเห็น สาขานี้อะเป็นสาขาแรกที่เห็น มันออกมาข้างนอกแล้วโชคดีด้วยว่ามันอยู่ใกล้บ้านด้วยเพราะปกติก็ต้องไปซื้อในห้าง แต่คืออยากให้เพื่อนๆดูว่า แก้วมันใหญ่จริงๆนะแล้วมัน เขาใช้นมอะไรนะนม นมสดทำอะมันจะทำให้แบบว่า รสชาติมันอร่อยอะแล้ว มันเขาก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะ เป็นบุกเป็นมีเฉาก๊วยด้วยนะมีเฉาก๊วยแล้วก็มีไอ้ เจลลี่อะไรอะแต่เราลองเลือกลองชิมมาแล้วเราไม่ชอบเราชอบอี ไข่มุกนี่มากที่สุดอะ ตอนแบบ เย็นๆก็ กินชานมไข่มุก โชว์เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆแบบว่า อยากกินชานมไข่มุกอยากกันไม่ได้กินไข่มุกแบบว่า ให้มันดูทั่ว มันแก้วใหญ่หรือว่ามันดูสูงอะถ้ามันทำให้เราแบบ ไม่แก้วมันใหญ่จังเลยนะ ระดับความสามารถอย่างเรา กินหมดนี่ก็ ไม่ต้องกินอะไรอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ เป็นวันสำคัญวันนึงอะเรา คือเราช่วงนี้เรายุ่งๆอะ คือเราจะเดินทางใช่ไหมล่ะ เราก็ ไม่รู้เลยว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด และเราได้ไปสถานที่ราชการ มาที่หนึ่ง เขาก็ปิดประตูแล้วก็แบบว่า เอ้ย ทำไมวันนี้เขาปิดประตู อ๋อ พี่ยามเขาก็มาบอกว่า วันนี้หยุดครับ เราก็แบบ หยุด วันหยุดวันอะไร อ๋อ เขาก็เลยมาบอกเรา เราก็แบบ เราลืมได้ไงอะ วันนี้ก็คือแบบ เป็นวันที่สำคัญสำคัญมากๆเลย เราก็แบบมีความรู้สึกแบบว่า เออ เราไม่น่าลืมแล้ว เราเสียใจ เรา ขอโทษ <laughs> แล้ว ก็เดี๋ยวกินชานมไข่มุกแล้วก็ เรากิน ให้อิ่มกันเนาะ เดี๋ยว ก็ครึ่งทางละ ก็ พอประมาณ ก็ขอให้เพื่อนๆ วันนี้ก็คือคงไม่มีใครไปทำงานหรอกเนาะ ก็คือว่า อาจจะมีบางท่านที่ ทำงานที่ไม่ใช่ข้าราชการหรืออะไรก็ไม่รู้หยุดหรือเปล่านะ แต่คือว่า เราก็ออกมาทำธุระข้างนอก เราก็ไม่รู้ว่า ที่อื่น พวกห้างพวกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้หยุดนะ แต่ก็คือว่า ข้าราชการหรือบริษัททั่วไปก็คงหยุดเนาะวันนี้ <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกถ้าเราไม่ได้ออกมา ก็ มัวยุ่งๆ เย็นนี้ก็ทานข้าวให้อร่อยนะคะ มีความสุขกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ กลับบ้านแล้วค่ะ ได้ชานมเติมพลังแล้ว นี่นั่งกินไปสักระยะหนึ่ง แรกก็ว่าจะกินแค่ครึ่งเดียว เอาไปเอามาก็ หมดแล้วนะคะ ก็ อร่อยชื่นใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ตากาชิ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบนึงนะ บ๊ายบาย See you.